สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ โรงเรียนอนุบาลศรีสุทโธนะคะ เราก็มาต่อจากชั่วโมงเมื่อกี้นะคะ เราสะกดคำไปแล้ว รู้จักคำนำเรื่องไปแล้วนะคะ เราก็ยังอ่านเรื่องยังไม่จบกัน เรามาอ่านเรื่องต่อเลยนะคะคุณครูขออนุญาตปิดเสียงนะคะ โอเค เจอกันนะคะ รู้จักคำนำเรื่องนะคะในช่วงที่2นะคะ โอเค ภาษาพาทีนะคะ ซึ่งชั่วโมงก่อนคุณครูก็แนะนำเกี่ยวกับภูผาไปแล้วแล้วต้นเรื่องนะคะอ่ะมาถึงชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาดูนะคะคำนะคะคำศัพท์ หรือเนื้อเรื่องอ่ะดูเนื้อเรื่องก่อนนะคะ ต่อจากเมื่อวานต่อจากชั่วโมงเมื่อกี้นะคะ ภูผานะคะ อ่านตามคุณครูนะคะภูผารักใบโบกนะคะภูผาดีใจได้ดูแลใบโบกนะคะ ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัวนะคะ ใบโบกใบบัวรักภูผา พ่อแม่รักภูผารักใบโบกรักใบบัวนะคะภูผารักพ่อแม่รักใบโบกรักใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผารักพ่อรักแม่นะคะ นักเรียนขาคุณครูรู้ว่านักเรียนทำการบ้านได้เนื่องจากนักเรียนมีหนังสืออยู่แล้วนะคะ โอเค แล้ววันนี้คุณครูก็มาย้ำอีกเนื่องจากเวลาของเรามันมีจำกัดคุณครูก็เลยต้องได้ทำ2คลิปนะคะโอเคต่อมานะคะอธิบายเพิ่มเติมนะคะความรู้นะคะอ่านตามครูนะคะอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ อ่านพยัญชนะนะคะตัวที่อยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าพยัญชนะนะคะถ้าเป็นอันนี้นักเรียนถ้าคุณครูถามว่านักเรียนขาตัวนี้ออกเสียงยังไงคะนักเรียนบางคนก็จะพูดว่ากอไก่ผิดนะคะออกเสียงต้องออกเสียงคำแรกที่เราเอ่ยขึ้นมานะคะ กอไก่ตัวนี้จะออกเสียงอะไรคะ กอนะคะอันนี้ออกเสียงจอ นะคะอันนี้ออกเสียงดอนะคะอันนี้ออกเสียงตอดอ ตอ บอ ปอ อนะคะส่วนที่อยู่ข้างบนสีเขียวนี้จะเป็นอักษรอะไรคะอักษรกลางนะคะต่อมาสีฟ้านะคะแถวสีฟ้าขอไข่ตัวนี้จะไม่ได้ออกเสียงว่าขอไข่นะลูกใครรู้โอเคขอไข่ตัวนี้ออกเสียง ขอ ผอ สอ หอ เก่งมากเลยนะคะไหนลองอีกรอบนะคะ ขอ ผอ สอ หอ เยี่ยมมากเลยนะคะเรามาดูนะคะตัวนี้จะเป็นอักษรอะไรเอ่ยขอไข่ขอไข่อักษรอะไรนะคะเก่งมากเลยอักษรสูงนะคะต่อมาด้านล่างนี่ค่ะแถวสีส้มนะคะออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ งอ พอ พอ มอ รอ ลอนะคะอีกครั้ง งอ พอ พอ มอ รอ ลอนะคะแถวนี้จะเป็นอักษรอะไรคะลูก อักษรต่ำนะคะอ่ะต่อมาเรามาอ่านเลขไทยกันนักเรียนรู้จักเลขไทยกันไหมคะ เลขไทยก็คืออย่างนี้เลยนะคะอันนี้เลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะเลขหนึ่งอ่านว่าหนึ่งนะคะเรามาสะกดกันนะคะหอนออึงอหนึ่งหนึ่งเอกหนึ่งนะคะบางคนก็จะเป็นหอนำนอเป็นหนอหนออึงอหนึ่งหนึ่งเอกหนึ่งก็ได้นะคะต่อมานักเรียนมาดูอันนี้เลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะเลข2นะคะ2นะคะอ่านว่า2นะคะสองอ2นะคะตัวหนังสือจะเขียนแบบนี้นะคะตัวเลขอันนี้คือตัวเลขอะไรคะ3ใช่ไหมคะเรามาเขียนเป็นตัวหนังสือกันสอ อาม3เก่งมากค่ะเอาอีกรอบค่ะสออาม3นะคะอันนี้เลขอะไรลูก เลข4ไทยนะคะเลข4ไทยอ่านว่า4นะคะเวลาเขียนเป็นตัวหนังสือก็สออีสีสีเอก4นะคะต่อมาเลขอะไรคะลูกเลข5เยี่ยมมากค่ะเลข5ไทยนะคะอ่านว่า5นะคะสะกดว่าหออาหาหาโท5เยี่ยมมากเลยนะคะเรามาดูคำต่อไปนะคะตัวนี้คืออะไรเอ่ยอ่ะวันนี้เราจะมีการบ้านนักเรียนฝึก สะกดคำในหน้านี้นะคะและส่งคลิปส่งคุณครูนะคะคือการบ้านส่งคลิปการอ่านการสะกดมาให้คุณครูนะคะคนละ1คลิปนะคะโอเคมาเริ่มกันเลยนะคะอ่านแจกรูปนะคะ กอไก่นี้เราก็ต้องออกเสียงกออยู่แล้วนะคะคุณครูสอนออกเสียงมาแล้วนะคะอันนี้คือสระอะไรคะสระอีนะคะพยัญชนะก็คือกอไก่นะคะมาทำไมลูกศรขึ้นไปข้างบนคะลูกอ่ะลูกศรขึ้นไปข้างบนก็เนื่องจากว่าสระตัวนี้จะต้องอยู่บนอะไรคะบนพยัญชนะเสมอนะคะเวลาเราชี้เราก็ชี้ขึ้นข้างบนนะคะอ่ะเริ่มค่ะกออีกีจออีจี ดออีดีตออีตีบออีบี ปออีปี ออีอีโอเคนะคะให้นักเรียนไปฝึกอ่านมานะคะแล้วเปิดคลิปคุณครูดูนะคะถ้าเรียนจำไม่ได้อ่ะมาดูฝั่งทางด้านขวามืออ่ะทำไมลูกศรมันลงมาอยู่ข้างล่างคะนี่ก็คือสระอะไรคะสระอูมันจะต้องอยู่ด้านล่างพยัญชนะเสมอจำไว้นะคะสระอูสระอุจะอยู่ด้านล่าง พยัญชนะเสมอเยี่ยมมากค่ะอ่ะเรามาลอง สะกดกันนะคะ กออูกู จออูจูดออูดูตออูตู บออูบูปออูปูออูอูอ่ะ เก่งมากเลยนักเรียนค่ะถ้านักเรียนทำได้แบบนี้ชี้แบบนี้ส่งคลิปมานะคะ ครูให้ไปเลย100คะแนนนะคะ100คะแนนมีค่านะคะติ๊กตอกติ๊กตอกต่อไปนะคะเรามาอ่านสะกดคำกันนะคะด้านหน้านี้จะเป็นคำนะคะที่เขาใส่พยัญชนะแล้วก็ตัวสระลงไปแล้วนะคะฝั่งตรงนี้เขาเรียกว่าพยัญชนะตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าพยัญชนะตัวนี้เขาเรียกว่าสระนะคะเวลาเราสะกดมันจะเป็นตามนี้นะคะดออีดีนะคะ รออีรีนะคะปออูปูนะคะ พออูภู นะคะพออาพาลออาลา ผออาผานะคะโอเคนักเรียนลองไปหัดสะกดแล้วหัดเขียนมานะลูกเขียนมาสะกดมานะคะคุณครูคิดว่าคุณครูเคยให้จดแล้วนะคะให้คัดแล้วแต่เหลือถ่ายคลิปอ่านส่งคุณครูโอเคโอเคเยี่ยมมากเลยต่อมานะคะฝึกอ่านนะคะอันนี้เราอ่านรวมกันได้เลยนะคะขอเรียกว่าคำสองพยางค์นะคะภูผาอ่านสิคะภูผา มาหาอ่านตามค่ะมาหาเยี่ยมมาก ตาดูอ่านว่าตาดูนะคะปูนาอีกครั้งค่ะปูนา อารี อารีนะคะดีใจอ่ะอีกรอบดีใจเยี่ยมมากเลย love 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 you โอเค นะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ น่าจะขอหยุดเพียงเท่านี้นะคะแล้วคลิปต่อไปเรามาอ่านคล่องร้องเพลงกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็จะขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะแล้วไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะลูกนะ และคุณครูจะพามาอ่านคล่องร้องเพลงกันบ๊ายบาย see you later โอเค.